ครับผมนายณัฐพลแซ่ตันครับ ตอนที่ว่าผมเป็นเบาหวานนี่นะผมก็ไม่ทราบว่าผมน็อกไปเลยถึงเข้าโรงพยาบาลนอนที่ห้องไอซียู2 เดือน ครับผมก็ไม่ทราบมันว่าเป็นไส้อะไรแต่ที่รู้ๆหมอบอกว่าเป็นเบาหวานน้องชายก็เอายาตัวนี้มาให้ยอดให้ปลาให้กินก็เลยได้ฟื้นขึ้นมาได้ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับผมก็ภูมิใจกับน้องบ่าวคนนี้เพราะว่าถ้าว่าไม่มียาตัวนี้ผมว่าคงจะไม่รอดที่จำความไม่ได้ ส่วนมากจะเป็นภรรยาของผมนะที่จำความได้เพราะว่าผมไม่รู้สึกตัว2 เดือน นะผมว่ามีแค่นี้แหละแต่ว่าขอบคุณมากครับโอมีครับ
พี่ชื่อจิตตาชินพันธ์ค่ะอยู่จังหวัดยะลานะ ก็สาเหตุนั้นแหละจากที่ว่าเขาช็อกไปใช่ไหมคะช็อกปั๊บเขาช่วยก็ปั๊มหัวใจเลยนะก็พาเข้าไอซียูพออยู่ประมาณสัก3 คืน 4 คืนนี่แหละตัวแกจะโพอง พองขึ้นหมดเลยน้องเป็นน้ำเหมือนกระโดนไฟไหม้นั้น เป็นน้ำแดงเนื้อนี่แดงทางแดงทางดำเลยเนื้อมันทานเลยขึ้นมาพอง ถึงกับหมอว่าถึงกับถามหมอว่า อะไรน้ำตาลต่ำเกล็ดเลือดต่ำ ตรงสาเหตุเขาว่า นี่แหละทำให้ช็อกกับเบาหวาน กันนั้นแหละหมอเขาก็ฉีดยาเรื่อยๆฉีดยาเรื่อยๆตั้งแต่หมอว่า ขานี้นะถ้าเน่ามากต้องตัดนะ
ก็ได้ยาตัวนี้มา
มาหมอว่า ต้องตัดนะ เพราะว่ามันจะติดเชื้อรุนแรง ถึงกับกันนี้ก็บอก กับหมอให้เส้นตัดนั่นแหละนะหมอให้เส้นแต่เส้นไปแล้วแต่คือ พออยู่มาประมาณสักเดือนได้นะต้องหมอว่า รักษาดูก่อนนะเผื่อดีขึ้นถ้าดีขึ้นก็ไม่ต้องตัด ถ้าไม่ดีก็ต้องตัด เอาพออยู่มาอีกหมอบอกว่า ให้ทำใจนะคนไข้นี่ไม่รอดแล้วนะ คนไข้นี่นะ เพราะว่า ตับไม่ทำงานแล้วหมอบอกว่าตับไม่ทำงานแล้วนะเพราะว่ามัน เลือดมันจะตีขึ้นเนาะเลือดตีขึ้นทางปากทางจมูก ทะลักออกมาน่ากลัวนี่เลือดดำต้องแพ้กันหนาวเละเลยตอนนั้นนั้น หมอป้าคาห้องผ่าตัดนั่นเนี่ยไปตัดเนื้อลายนั่นแหละออก เพราะว่าช่วงนั้นแหละช่วงก่อนจะออกโรงพยาบาลนั่นแหละน้องก็ไปล้วงอะไรเอาไอ้เนี่ยมาให้อาซ่องอะไรนะ
แต่นี่อะไรไม่ออกออกแล้วชื่อ
เอาไม้กิน อยู่ UMI เอายา UMI อะไรมาให้กินอาซ่อง พอมาจากนั้นก็ไปล้วงว่าน้องก็ของคาดนะเดี๋ยวถ้าว่า สั่งออกโรงพยาบาลวันไหนเดี๋ยวพี่จะซื้อมาให้ ถึงกันแล้วน้องตาพี่ล้วงอะไรก็แนะนำให้กิน
ก็ได้หลอด
UMI นี่เลยน้อง
กับยานี้นะ
จ้า ถึงกันหลังจากนั้นก็พอออกมาจากโรงพยาบาลใช่ไหมน้องแพ้ก็แห้งใช่ไหม เพราะว่ากินไปกี่กล่องอาจจะไม่ได้กันหรอกเลยกี่กล่องอาทุกกินไป5-6 กล่องได้ไหม
อ่า
นั่นแหละถึงกับแพ้ก็ได้แห้งแห้งมาก ออกจากโรงพยาบาลก็ ก็ต้องไปล้างแผลนะน้องนะบอกว่าหมอว่ามันดีขึ้นนะอาการดีขึ้นขอบคุณ UMI ด้วยค่ะนะ
กับผมนี้ ที่ทำให้ผมรอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้
จ้านั่นแหละเพราะว่านั่นแหละเพราะว่าน้องตา
ถ้าไม่มียาตัวนี้หรือว่าสินค้าตัวนี้ผมก็คงจะไม่รอด
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.